อันนี้ โดนน็อกเข็มตาย แบกกันมาพวกมันว่าไงมายินี่ซอเลย อัลลอฮฺอักบัร ละหมาดก็ไม่ละหมาดไม่อะไรนะซอเลย เนี่ยคือไปเข้าใจผิดทำก็ผิดวิธีผิดก็เลยกลายเป็นพยานเท็จไปโดยปริยาย <coughs> ฮะโดนหลายกระทง ก็ในส่วนรายละเอียดพี่น้องไปอ่านได้นะฮะอันนี้ผมจะบรรยายแบบนอกเรื่องบ้างอะไรบ้าง นอกเรื่องบ้างอะไรบ้าง ตัวบทแล้วก็ความหมายมีคำแปลเรียบร้อย นะ ทีนี้เรามาดูว่า เมื่อโทษมันร้ายแรงมันผิดมันแน่นอนไม่มีเป็นอื่นแล้วนะ มันจะมาอ้างโตวลีการมัตอะไรยังไงก็แล้วแต่นะไม่ใช่ทั้งนั้นปัญหาว่าเวลาหมอดูเนี่ยเขาก็มีค่ากำนนครูของเขาใช่ไหม บางที่บางทางบางคนเนี่ยก็จะมีค่ากำนนครู พี่น้องรู้ไหมนบีเอาไปไว้หมวดไหน ซามานุลคัลบ ราคาสุนัขวะมะฮารุลบะกี ค่าตัวของโสเภณี วะฮุลวานุลกาฮินแล้วก็ค่ากำนนครูของพวกพ่อมดหมอผีหมอดูทั้งหลาย เอาไปไว้ในหะดีษเดียวกันเป็นสิ่งโสโครกนบีว่าอย่างนั้น ไม่ต้องถามเลยว่า ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า ผัวเป็นหมอดูแล้วก็ได้ตังมาร่ำรวยหรือมีกินมีอยู่บางคนเนี่ยจุมัดไม่จะเล่าให้ผมฟังบอกมุสลิมเราอะอยู่แถบคลองนอกๆมีคนไปบอกไปเตือนก็บอกว่าเฮ้ย มันวิชาชีพเขาว่าวิชาชีพ เลี้ยงชีพ เนี่ยได้อาศัยเลี้ยงลูกอะไรต่ออะไรก็ไม่ได้ไปลักไปอะไรใครนี่คือความเข้าใจของเขา เอาละเขาอาจจะได้รับข้อยกเว้นในกรณีอาจจะไม่รู้ในวันก่อนๆแต่หลังจากที่รู้แล้วมาอ้างนี้ไม่ได้ ไอ้ผมก็เลย <coughs> ทั้งเขียนด้วยฮะดูเหมือนจะมีเขียนด้วย แล้วก็บรรยายด้วยบอกว่า ก็ในเมื่อนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ได้แยกพูดต่างหากคนละเรื่องละเรื่องเอาไปรวมไว้เรื่องเดียว มีอะไรมั่งค่าตัวของ โสเพณี กับค่ากำนนครู สุนัขขายหมากินว่างั้นเนอะขายหมากิน เอาไปไว้ในมาตรฐานระดับเดียวกัน มันก็คิดได้พี่น้องครับถ้าผัวเนี่ยบอกว่า ดูหมอเพื่อให้ได้ตังมาเลี้ยงครอบครัวใช่ไหม อย่างนั้นมันจะแปลกอะไรเพราะมันเท่ากัน ไอ้นี่ก็บาปไอ้นู่นก็ลูกก็มีเมียก็มีก็ขายไปด้วยสิ เข้าใจนะ ไอ้ผัวก็เป็นหมอดูได้ตังมาไม่พอไม่พอไม่พอเอางั้นเอาลูกสาวเปิดห้องให้แขกขึ้น เพราะรักมันเท่ากันน่ะ หะดีษเดียวกัน คนบางคนบอกโอ้โหหากพูดขนาดนี้ มันขนาดนี้ยังไม่เลิกเลยอ่ะ จะไปติดอะไรกันนักกันหนาเพราะเอาจริงๆเพราะนบีบอกว่า <coughs> ราคาสุนัขใช่ไหม มีหะดีษชัดเจนพี่น้อง เปิดไป บอกว่านะฮานบีเนี่ยห้ามเพราะมันโสโครกนะ อันซะมานิลคัลบ ห้ามเด็ดขาดฮารอมเลย ราคาขายสุนัขกิน ว่ามะฮริลบะกีมะฮัดของโสเภณี โสเภณีมีมะฮัดไหม มะฮัดของมันก็ขาดตัวมันนั่นแหละ วะฮุลวานิลกาฮิน ผมก็แปลง่ายๆเลยแปลว่า ห้ามราคาสุนัขค่าตัวโสเภณีและค่าดูหมอของหมอดูแปลอย่างนั้น ทีนี้ถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไร นะผัวจะเป็นหมอดูเป็นตัวครูดูหมอใครมาดูก็เองจะแต่งงานก็ต้องวันพุธนะไอ้นู่นจะขึ้นบ้านก็วันพฤหัสนะไอ้นู่นจะไอ้นี่ งั้นบอกให้เมียเองขายตัวไปด้วยเพราะผิดเท่ากัน ผิดพอ <laughs> เพราะนั้นต้องเลิกพี่น้องครับไม่มีอย่างอื่นไม่มีประตูอื่น <coughs> ทีนี้เรามาดูว่านักปราชญ์ในแต่ละมัซฮับ ในเอกสารมี คัดลอกมาให้ดูแต่ละทุกมัซฮับตรงกันหมดพี่น้องครับโทษประหารทั้งนั้นล่ะ อาจจะมีบางคนที่บอกขังไว้ก่อนขังไว้ก่อน จนกว่าอะไรมันจะเตาบะไม่มีใครบอกได้หยวนหยวนไม่มีเลยไม่มีเลย จะมาอ้างมัซฮับก็ไม่ได้นะฮะ สี่มัซฮับตรงกันหมด ในกรณีว่าเป็นที่ต้องห้าม จะเป็นไปดูหรือดูเอง ทั้งหมดเหล่านี้ วันนี้เสียท่าไปนิดหนึ่ง เอามาไม่ครบก็เลยไม่ได้โชว์นะจริงๆแล้วมันก็อยู่ในเอกสารนี่แหละฮะ อัลลอฮฺอักบัร พี่น้องก็ไปอ่านดูนะครับทั้งหมดเลยแล้วก็แรงด้วยนะ อย่างอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลบอกว่าไง อัลอิรอฟะตัรฟุนมินัสซะฮร การดูหมอนะ การดูหมอจะเป็นของหายหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเสี้ยวส่วนหนึ่งของไสยศาสตร์ วะซาฮิรุอัคบัสแต่ถ้าเป็นไสยศาสตร์เต็มตัวเลยโสโครกกว่า ก็แปลว่าไอ้หมอดูเป็นแขนงหนึ่งของไสยศาสตร์เพราะไสยศาสตร์มีหลายอย่าง เสกเป่านะ ทำเสน่ห์ ให้คนรักคนหลงให้คนตีกันให้คน ทะเลาะกันพี่น้องครับบางคนเนี่ยถึงขนาดทึกทักบอกโอ้ย ไม่ใช่หมอเขมรนะ ไม่ใช่ภาษาพระนะ ตำราอิสลามเลยนะภาษาแขกล้วนๆเลยนะ ผมมีหมดพี่น้องครับอยากดูไหมฮะไปโชว์ให้ดูเพียบ ตำราแขกเลยล่ะ นี่ อยากเห็นไหมล่ะ ฮะภาษาอาหรับ แต่อันเนี้ยทางหายนะทางแห่งมารร้ายทางแห่งชัยฏอน ไม่ใช่เท่านี้นะพี่น้องฮะ เพราะนั้นถ้าไอ้พวกที่มันมาอ้างอิงอะไรยังไงส่งเดชนี่ผมบอกได้เลยว่า มีเยอะกว่าแน่ ยัน4ทิศยัน8ทิศ สารพัดแต่ถามว่าเวลาเขาขอดอขออะไรแม้ขึ้นต้นสวยบิสมิลลาห์อายะกุซีลงท้ายขอต่อชัยฏอนตนนั้นตนนี้ บนเลย เราไม่เอาเด็ดขาดเราไม่แขวนอะไรทั้งสิ้นพี่น้องครับ ของดีอยู่ที่บ้านท่านอยู่ที่ตัวท่านอะไรกุรอาน ดูอา ก็คิดดูว่า จากที่เราไปเจอสมมุติว่าเราไปเจอนะ ผีสางอะไรที่ไหนยังไงก็แล้วแต่ชัยฏอนเนี่ยอย่าไปท้าอย่าไปทายอย่าไปอวดดีอย่าไป ถือว่าเราใหญ่โตไม่ใช่ เพราะนบีบอกว่าถ้าเราไปอวดดีปุ๊บเนี่ยเราสู้ไม่ได้ เขาก็จะโตไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่ง โตเท่ากับบ้าน แต่ถ้าเรา กล่าวคำว่าบิสมิลลาห์คำเดียวเท่านั้นแหละ ฟัสซัสกอรฟะซอรกะซุบาบจะเล็กลงเท่าเป็นเท่าแมลงวัน ของดีไหมล่ะไอ้ที่เขียนยากก็ยากอ่านก็ไม่รู้เรื่องตกไปหาไปอะไรอยู่ที่บ้าน สามกุลพี่น้องครับนบีมูฮัมมัดไม่สบายยาก็กินไปตามระเบียบเพราะเป็น อะไรเป็นคำสั่งเหมือนกันใช่ไหม เป็นหนึ่งในวิธีที่จะทำให้หายแต่ว่า ในทางกลับกันก็อ่านสามกุลเป่าในฝ่ามือแล้วก็ลูบแต่ต้องอีหม่านนะ ต้องมั่นใจนะเอ๊ะจะหายหรือเปล่าเนาะ ลองดูหน่อยสิ ไม่ได้ให้กับคนสงสัย ให้กับคนมั่นใจ ให้กับคนมั่นใจ เพราะนี่เท่ากับสงสัยว่านบีพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยมันจะเกิดผลอะไร หรือสงสัยว่ากุรอานเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่าอย่างอื่นน่ะแน่เลยวะ ไปเจอมาไอ้หมอแล แม่มันอมอะไรต่ออะไรเป่าเปี้ยงป้างหายแต่พออ่านกุรอานสาวว่าจะหายหรือเปล่าโอ้โหตกลงอีหม่านต่อหมอแลสินะ เนี่ยอีกหน่อยก็ต้องเปลี่ยนกะลิมาชาดา แต่กับกุรอานกับเคลือบแคลงสงสัยไม่ได้เลยไม่มีทางไม่สำเร็จ มั่นใจ 100% แล้วสมาธิก็ต้อง 100% เพราะฉะนั้นพวกนี้ เมื่อเจออะไรบทบัญญัติของพระพุทธเจ้าแล้วมันเหลือเล็กนิดเดียว อันนี้เห็นไหมอันนี้บาตายิมฮาคอดานเห็นไหมน่ะ ไม่ใช่ภาษาอาหรับเราเลย ฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับจะเป็นหมอดูหมอเดาหมอเสน่ห์หมอผีหมอยันหมอเวทหมอมน เอาออกไปจากหัวใจของเรา เหลือไว้แต่คำว่าอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แล้วชีวิตของพี่น้องจะราบรื่นจะเป็นสุข จะมีความมั่นคง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านไปวอกแวกวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยท่านจะเป็นทุกข์ตลอดชีวิตแล้วท่านก็จะงมงายตกอยู่เป็นเบี้ยล่างของมันเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกแล้วว่าอินนามาซุลตอนุฮุอะลัลลซีนะยะตะวัลเลานะ อำนาจของสิ่งต่างๆเหล่านี้มีอำนาจนะไม่ใช่ไม่มี ผมไม่ได้ปฏิเสธว่ามันจะไม่ส่งผลส่งผลนะ ถ้าไปอีหม่านต่อมันจะเป็นผลทันที แล้วเป็นผลก็ในทางร้ายท่านก็สิ้นสภาพท่านก็หมดสภาพจะกลับเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังมีโชว์ให้ดูอีกเยอะนะ อันนี้ส่วนหนึ่ง นะครับ <coughs> ตำราผมมีเยอะฮะ ไสยศาสตร์ฟิรอูนไสยศาสตร์ อันนี้แปลเลยนะฮะซิฮรุฟิรอูน ฟิรอูน อัสซิฮรุลอัสวัดมนต์ดำ ปี1600เขียนไม่ธรรมดานะ โทษไม่ใช่ปี1600ปีอะไร600 ตำรานี่ย้อนยุคไปถึงอะไร ปีที่600โทษ 1,600 มีลาดียะก็คืออะไรคริสต์ศักราชปีนี้2000 2009ร่วมพันปีแล้วเหมือนกัน 700-800 ปีแล้วตำรา แต่เขียนเป็นภาษาอาหรับิกเห็นไหมฮะ อันนี้ชื่อ อันนี้มีการค้นพบนะฮะ มีการค้นพบ ลอกมาจากฟิล์มฮะ แล้วถ้าคนที่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยโอ้ยนี่ไงภาษาอาหรับใช่เลยใช่เลย นั่น เห็นยัง มีหลายแบบ
เอาดู
<laughs> อ่านได้แปลได้ด้วยไม่ใช่ว่าแปลไม่ได้นะ นี่ใส่วางตรงไหนตรงไหน อันนี้ยันยะกูบ ฮาดัลคอตัมมินกิตาบิยะกูบอัลยะฮูดี จากตำราของยะกูบสาย ยิวยะกูบไงบันิอิสราเอลยันยะกูบ
นี่ตัวคนเมื่อกี้แหละ
ฮะโอ้โหนั้นแสบมาก
คนอ้วนเมื่อกี้
อ้วนดีนะยังมีอีกยังมีอีก นี่เยอะแยะไปหมดนั่น
นี่
อันนี้ใส่สโรงด้วย นะ สารพัดเพราะฉะนั้นพี่น้องครับทั้งหมดเหล่านี้แม้จะเป็นภาษาอาหรับ ก็ไม่ได้หมายความว่า จะถูกต้อง ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่วันยังค่ำ ก็อยากจะย้ำว่าหมอดู เป็นสิ่งที่อันตราย แม้ว่าเราจะไม่ใส่ใจก็อย่าไปอ่านเลยนะครับ หนังสือที่เป็นวารสารเป็นอะไรต่อไม่ได้มันจะมีหน้าของมัน แต่ถ้าอ่านเพื่อที่จะเอามาอธิบายบอกให้มันรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ไม่ใช่ ไปวอกแวกกับมันอย่างที่ผมเนี่ยผมศึกษาผมดูว่าดาวดวงอ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละจะเอามาอธิบายไปขยายความแต่ไม่ใช่เพราะไปสนใจว่าเอ๊ะ เดี๋ยวสักนิดหนึ่งสิ เศรษฐกิจงวดนี้จะเป็นยังไงไม่ได้เลย ไม่ได้อันตรายมาก แล้วพี่น้องมีคำถามอะไรไหมครับ เปิดให้ถามบ้าง ฮะ มีไหม
จาน
ครับผม
เชื่อเป็นตามสถิติได้ไหมอย่างเช่นลายมืออย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยคนจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
แม้ว่าจะอ้างถึงสถิติ แต่ทำนายอากาศเป็นเรื่องของ วิทยาศาสตร์ นั้นไม่เป็นไร ก็อย่างบางคนบอกโอ้ถ้าเห็นหูยาวแล้วอายุยืน หูยาวอายุยืนหูยาวตายมาอายุ หูใหญ่อะหูยาวน่ะตายก่อนอายุเยอะแยะ อย่าวอกแวกนะ นี่ก็ตำราอีกเหมือนกันนะ
ดูนี่ดิ
ไหนมาเอาสักเล่มไหม
ตายื่นมันลุกก็ได้อะ
ตายุนมูลูก ตายัมมูโลตายัมมูโลนี่เป็นตำราขึ้นบ้านใหม่ลงบ้านเก่าจะแต่งงานจะโอ้ยสารพัด ก็คนอาหรับมาละอาหรับอียิปต์
ไม่ถึงวิทยาศาสตร์ได้ด้วย
ฮะ
ความเชื่อไม่ได้
ก็มุสลิมนี่แหละ ก็แบบหลงไง
ไอ้รอยหวาน
แบบหลง
โดนอะไรเงี้ยนะ
มีเยอะแยะอาหรับยังก็ไสยศาสตร์เนี่ยต้องมาจากอียิปต์และโมร็อกโก โอ้ขลังมาก โอ้แล้วก็เป็นการเรียกยินเป็นการเรียกไอ้ที่บ้านเราเรียนแบบก็มาจากนู่นแหละ เนี่ยอย่างเงี้ยภาษาอาหรับว่าอะไรนะ
เราก็จะแบบเขมรจังเลย โลก บางบางนายบางนาย โลกไทย
แล้วก็มีถึงขนาดว่าอักษรแต่ละอักษรเนี่ยจะมีอักษรดินน้ำลมไฟรู้จักไหมตอบีอัตของอักษรเขาเรียก บ้านเราสมัยก่อนเรียกว่าอีเซมนึกออกไหม เรียนอีเซมเรียนอีเซมจริงๆมันแปลว่าวิชาฮูรูฟ โอ้ยสารพัดสารพัน บางชื่อนูรุดดีนเมียชื่อไอชาเรามาบวกกันดูสิ พอบวกกันดูโอ้ยอย่างนี้อยู่กันไม่ยืดนี่มันมีดินน้ำลมไฟธาตุ ต้องแก้เคล็ดต้องอะไรอู้สารพัด คนใต้มีอยู่ส่วนหนึ่ง เขาบอกว่าไปขอลูกสาวเนี่ย ถามชื่อถามไปถามมาไม่เอา ย่อเอาตารางออกมานับดูก่อน ว่าเป็นปรปักษ์กัน ดู วิชาหูรูฟมีตำรา ทั้งอะไร เวทมนต์ไสยศาสตร์คาถาอาคม เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย ฮะ เนี่ยเห็นไหม
อะไรอันนี้อะไรเลย
ฮะ <laughs> จะทำร้ายกันอันนี้ อัลลอฮฺอักบัรมีผูกไม่ให้ผัวหาเมียไม่ให้เมียหาผัว ให้บ้าให้คลั่งให้รุ่มร้อน สารพัดนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺตะอาลาให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นย้ำกับท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านมั่นใจในพระองค์สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ขยะ ขยะดีๆสำหรับเรา มั่นใจนะอัลลอฮ์นะขยะดีที่สุดคือพระนาม ฟัตอูฮุบิฮาใช่ไหมลิลลาฮิลอัสมาอัลฮุสนาฟัตอูฮุบิฮาพระนามของเรามีมากมายสวยงาม สุดยอดเพราะนั้นวิงวอนขอต่อพระองค์ อย่างเวลามีหะดีษก็บอกว่าอย่างกาเจ็บหรือปวดนะตรงไหนเนี่ย อัสอัลลอฮ์อัลอาซีมนะอาซีมเป็นพระนามของอัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ร็อบบัลอาร์ชิลอาซีมเจ้าของบัลลังก์ อันยิ่งใหญ่อายะชฟียนีให้ข้าพระองค์หายจากสิ่งนั้นๆอ่านไป7 ครั้งเป็นถือว่าเป็นหนึ่งรอบของการรักษา และถ้ายังไม่คลาย ผมบอกย้ำอยู่เสมอนะฮะว่า อัลลอฮ์ตะอาลาให้ไว้เนี่ยกุรอาน 100% ที่นบีสอนไว้หะดีษ 100% พาราเม็ดหนึ่งมันก็มีสารที่จะทำให้หายปวดนะ 100% ในตัวของมัน แต่พาราประทานโทษกาเฟตกินก็หาย ก็มีผลเท่ากับมุสลิม ใช่ไหมใช่ฉีดยาเนี่ยฆ่าเชื้ออะไรก็แล้วแต่เป็นทางเขาเรียกกายภาพมันก็ส่งผล 100% 100 ตามเปอร์เซ็นต์ ของสารเคมีที่มีอยู่มันก็ออกฤทธิ์ มึงจะอีหมานไม่อีหมานจะศรัทธาไม่ศรัทธา แต่ปรากฏว่ากุรอานดุอา ความ 100% อยู่ที่ตัวเราแล้ว เพราะนั่นเต็มอยู่แล้ว ถ้าเราเต็มก็สำริดเต็มสำแดงเต็ม ทีนี้ไอ้ที่มันไม่เต็มมันช้ามันอืดมันอาดมันยืดอยู่ที่เรา ก็แปลว่าเราไม่เต็มไงเราก็ได้น้อยอ่ะ ฉะนั้นทำอย่างไรให้เราได้เต็มน่ามันก็มีการยกระดับไอ้ที่ไม่ต้องเลิกดูก็ต้องเลิกดูไอ้ที่ต้องเลิกฟังก็ต้องเลิก ฟังไอ้ที่พูด อย่างลิ้นเนี่ยบางลิ้นเนี่ยเวลาเราขอเราใช้อะไรลิ้นเราใช่ไหม แล้วถ้าลิ้นนี้เนี่ยสัปปดีสัปปดนสกปรกโสมม ใช่ไหม แจกกล้วยอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ย เดินไปไหนมาไหนแจกกล้วยแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เพราะบางคนถามว่าทำไมต้องเว้นพูดคำหยาบ เอาเวลาเราต้องการจะใช้มาแล้วมันง่ายไง มันสะอาดมันเก็บไว้อะเอาไว้ซิกรุลลอฮ์ใช่ไหม พอซิกรุลลอฮ์สะอาดเวลาขอดุอาก็เรารับง่ายเนาะ ได้ง่ายเนาะ เห็นไหมแต่ถ้าโอ้โห ใต้ลมพาทั้งนั้นเลย ไอ้ที่เอามาพูดเนี่ยวันซืนนี้ผมไปเติมน้ำมันนี่ว่าไล่บังกลาเทศฟัง เสร็จแล้วเอากุญแจยื่นให้ผู้หญิงนะเติมน้ำมันกุญแจตกโอ้โหมันพร่ำบน ไอ้นั่นตกไอ้นี่กระเด็นไอ้นั่นกระแทกอะไรก็โอ้ยเราเป็นผู้ชายเราเวียนหัวเลย อะไรเขาเองวะเนี่ย เขาเรียกว่าเขาอะไรอุทานนะเขาเรียกอะไร แล้วมันว่าเยอะไอ้นั่นกระแทกไอ้นี่ไอ้นี่กระแทกไอ้โน่น เลยอีละไอ้เราผู้ชายนะอาย เลยไม่มองหันมองไปทางอื่นจะไปหาอะไรต่ออะไร เลยถ้าอย่างนี้ดอหนักมาก โอ้ยากมาก ยากมากเพราะปากโอ้ยมันเอาของสกปรกมาพูดอ่ะ แล้วก็มีเรื่องขำขันอยู่อีกทีหนึ่งไปนู่นไปเมืองกาญกันก็มีประธานอามีนมีฮัจญีเลิศ อาจารย์มูซาไปกัน 3-4 คันรถ เสร็จแล้วก็ไปกางเต็นท์นอนกันที่ห้วยแม่ขมิ้นกลางคืนอยู่ในป่าเลย ทีนี้พอกลางวันก็ไปเที่ยวน้ำตกกันใช่ไหมลงมาเที่ยวน้ำตก ก็เผอิญว่าไอ้ฝรั่งสองคนผู้หญิงกันนะฮะมันมากัน มันนุ่งสั้นยังไม่พอมันบางมันปิ้นกันไปก็ปิ้นกันมา ไอ้คนที่เขาเห็นเขาก็จานจานจาน เขาเรียกอาจารย์ทำไมวะนะ ฮะหวังดี นู่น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 เราก็บอกเลยอีไทยแล้วเหรอ ไม่ใช่ดิอีกหน่อยเจ็บไข้ได้ป่วยมานี่ดอยากลำบากไปด้วยกันหมดแล้วเนี่ย หันพาให้ไปดูอะไรไม่ดูมันแบบอัลลอฮฺนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็จริงๆเรื่องจริงถ้าเรารักษานะรักษาหูรักษาตารักษาปาก โอ้โหดีมากเลย ของง่าย แต่ถ้าเราไม่ระวังรุ่มร่ามยากหลายวันนานหลายที ฮะ เพราะนั้นตรงนี้ อัลลอฮ์และรอซูลบอกว่า100% แต่ไอ้ที่ไม่ร้อยคือใคร บางคนได้20ไอ้20ต้องหลายรอบหน่อยกว่าจะได้ร้อยจริงป่ะ อ่าฮะ หรือบางคนมีแค่ 5% อย่างเงี้ยกว่าจะได้ 100% เนี่ยต้องหลายซ้ำนี่ กว่าจะได้ร้อยอ่ะ บางคนนอนบางคน2 ที 3 ทีอย่างมูฮัมหมัดเนี่ยไป มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าลูกเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้หน้าดำคล้ำเครียดนบีไปถึงกับมือยกรูปหลังอุครุชยาดูอัลลอฮ์อินนีรอซูลุลลอฮ์ไปเถอะไอ้ศัตรูของอัลลอฮ์ข้าคือรอซูลุลลอฮ์หายเป็นปิดทิ้งง่ายไหม โอ้โหนะเขาทองของเรานะมึงเอ้ยอายะกุซี่หลายตั้งของผมมันอ่านแข่งกับเราอีก เห็นไหมล่ะ เอามันคนละอย่างไง นั่นรอซูลุลลอฮ์อิหม่ามอะห์มัดอิบนีฮัมบัลพี่น้องครับมีคนมาตามแกแกก็สอนอย่างเงี้ยแกเป็นอาจารย์แล้วก็ ไม่มีเวลาแกก็บอกเอาเดี๋ยวจะเขียนให้เอาไปอ่านให้คนป่วยฟังนะ บอกว่าดิฉันอะห์มัดอิบนีฮัมบัลนะ ไปซะไปซะวะแค่นั้นแหละมันก็ไปดู ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของเราเราพออ่านกันหัวปักหัวปั๊มเผลอๆไอ้ชัยฏอนแข็งอีก ยีเลิศเล่าให้ฟังนะฮะยีเลิศเล่าให้ฟังมีคนบางคนโอ้ยอุตส่าห์ไปไล่ผีเขาอะ ไปอ่านใหญ่แล้วไอ้ผีก็แข็งโอ้ยมึงจะมาไล่กูเลยมึงสุโบยังไม่ได้ละหมาดเลย น้ำยังไม่ได้อาบเลยว่ะเมื่อคืนนอนกับเมียมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เสียคน ไม่ชัวร์แล้วไปไม่ชัวร์เนี่ยโดนขายหน้าใช่ไหม น้ำละหมาดซุโบยังไม่ละหมาดเลยว่ามึงยังไม่ได้อาบน้ำเลย ไอ้นี่หน้าเลยหลานหลานรู้ยังไงวะเนี่ย เสียคนเพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม สร้างบารมีให้กับตัวเราบารมีได้มาจากไหนใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ขอดุอาระมัดระวังตาไม่ดูหูไม่ฟังในสิ่งที่มัน ไม่ดีไม่งามก็จะ ง่ายครับผม แล้วไม่ต้องไปกังวลพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องกลัวถ้าตราบใด ใช่ไหมจบก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ตกลงไม่มีคำถามนะ อันนี้ยันสามเหลี่ยมนะ
อาจารย์หัวเสาอาจารย์
ฮะ
อาจารย์หัวเสา
มีเยอะแยะ ครบ ทีนี้ผมก็กังวลอยู่หน่อยๆเหมือนกันว่ากลัวมันจะหลุดไปสู่อะไร
น้ำพระทรงไทยเก่าๆ
คือผมมีฮะมีเขาอย่างนี้ เขามีอักษรที่จะใช้เขียนเนี่ยอักขระเนี่ย เขาจะมีอักขระตั้งแต่นบีนัวนบีชีสนบีลูตนบีอะไรเขาเรียกอักลามรูฮานี สุดท้ายนะเขาก็จะเขียนโดยภาษาเหล่านั้นซึ่งคนที่จะไปแก้เนี่ยก็ต้องรู้ ทีนี้ไม่รู้อักขระของคนในยุคไหนเนี่ยตรงนี้แหละเขาบอกไสยศาสตร์ของแขกเนี่ยมันยากแก้ยากเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาเขียนกันบ้านเราก็ภาษาเขมรภาษา ไอ้อะไรขยุกกะเกยบาลีสันสกฤตแล้วมันก็ง่าย ก็เอาแค่นี้นะครับ أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.